เอาละครับ โอ้โหสุดยอด เหนื่อย เหนื่อยเลย เดินมาขึ้น ได้พักหนึ่ง ระยะหนึ่งเนาะ ก็จะเห็นวิวแบบนี้เนาะ นี่ครับ ธรรมชาติเลยนะครับ ชื่อ สวยงามมาก เดินขึ้นหนึ่ง ชั้นแล้ว ยอดไม้ นี่ก็มี ทางนี้ก็มี นะ สวย วิวสวยๆดอกไม้เช้าๆก็มีนะครับ ดอกไม้ สวยๆดอกปากกากอง ทางนี้ก็มี นี่ ดอกไม้ สวย ดอกไม้สวยๆ ขึ้นมาสูงนะ นกด้วย ขึ้นไปต่อ ต้นยอป่า ต้นอะไรเอ่ย เหนื่อยเนาะ เหนื่อยเจอพูดไม่ได้ เดินขึ้น ดูสิง เฝ้าประตู โอ้ตะวัน ขึ้นแล้วด้วย อากาศสดชื่นเลย ลมก็แรง มีสิงห์ด้วย มีครับสิงห์ ก็มีศาล โอ้ มาเจอผลไม้ป่าแล้ว เนี่ย กำลังสุกเลย นี่ ผลไม้ป่ากำลังสุก มีใครกินเป็นบ้างไหมเนาะ ลูกอะไรเอ่ย เนี่ย ลูกอะไรเอ่ย กำลังสุกด้วย กินได้ไหมเนี่ย ไม่มีใครถือกล้องให้เลย ดอกไม้ เจอแล้วผลไม้ป่า กำลังเริ่มจะสุกแล้ว กินได้ไหมเนี่ย มีผีเสื้อด้วย ผีเสื้อผีเสื้อ เนี่ยพาเดินชมวิวแป๊บนึง เดี๋ยวก็จะลงละ ร้อน เอ้ย เหนื่อย เดินขึ้นมาก็เหนื่อยเนาะ โอ้เดินสุดยอดเลย นี่ครับวิว สวยๆนี่ครับ เห็นไหมครับ สวยมากเลย มาเห็นวิวสวยๆ หลังภูเขาไปนั่นก็จะเป็นทะเลนะครับ หลังตึกนะครับเป็นทะเลทั้งนั้นเลยนะครับ ครับ แต่จะไม่ซูมให้ดูนะครับเพราะว่ามือไม่ว่าง ให้ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ให้ก็ เพื่อนๆเนาะ พ่อแม่พี่น้องทั้งไทยและต่างประเทศเนาะ เข้ามาก็กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับไว้พบกัน คลิปหน้ากันแล้วกันนะครับอันนี้ขอ จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอให้มีความสุข ทุกๆท่านนะครับ ที่สิ่งใดขอให้ได้ ตั้งใจปรารถนานะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ